สายญาณบารม
ต่อีทุกสายยานบารมี
โปรดจงให้อโหสิกรรม
โปรดจงให้อโหสิกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ลูกหลาน
ลูกหลาน
บริวารของข้าพเจ้า
บริวารของข้าพเจ้า
อย่าให้มีเวร
อย่าให้มีเวร
อย่าให้มีภัย
อย่าให้มีภัย
ขอจงให้อโหสิ
ขอจงให้อโหสิ
ด้วยพุทธังประสิทธิ
ด้วยพุทธังประสิทธิ
ด้วยธัมมังประสิทธิ
ด้วยธัมมังประสิทธิ
ด้วยสังฆังประสิทธิ
ด้วยสังฆังประสิทธิ
อโหสิยามีภัย
อโหสิยามีภัย
สวาหะ คะ
สวาหะ
มามิหัง
คะมามิหัง
ลำดับต่อไปจะได้กราบอาราธนานิมนต์นะครับ ท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนาการนะครับ เป็นผู้กล่าวคาถา ปิดป่านะครับเปิดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็จะได้ให้พรแก่คณะศรัทธาญาติโยมนักบุญทุกคนทุกท่านเป็นลำดับสืบต่อไป กราบอาราธนานิมนต์นะครับ
ส่งต่อกันได้เลยนะครับส่งต่อกันได้เลยนะครับ
ขอ เจริญพรแล้วก็อนุโมทนา กับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ธรรมชาติ ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี ย่อมที่ก่อให้ปรากฏ ทุกสถานที่เนี่ยเฉพาะที่นี่ทุกเวลา โยมจะได้เห็นว่าขณะนี้ กำลังเที่ยงวัน ปกติจะร้อนที่สุด แต่ในช่วงยุคนี้ มีสิ่งที่ ปิดบังความร้อน ให้ญาติโยมทั้งหลายมาอยู่กลางแดด เกิดความอบอุ่นความร่มเย็น ให้มีกำลังใจที่จะ อธิษฐานจิต อบสมบ่มบารมีต่อยอดบุญกุศลที่เราบำเพ็ญมาทุกภาคทุกภาคทุกภพทุกชาติ ที่เราต้องมาอยู่ในวัฏฏะของการเวียนว่ายตายเกิด เฉพาะสิ่งที่สำคัญปีนี้ ฐานะที่หลวงปู่เป็นประธานบริหารงานพระพุทธบาท เมื่อวาน วันที่ 22 วันที่ 23 นะวัน ประกอบพิธีบวงสรวง ก็ จะแจ้งให้ญาติโยมในที่นี้ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมากับปี 63 กล่าวมาภายในเดือนนี้ ทาง คณะสงฆ์ก็ดี หลวงปู่ก็ดี ได้มีการ สร้าง สถานที่ ที่สำคัญคือ อาคารโรงพยาบาล ของอำเภอเขาคิชฌกูฏ 2 ชั้น เป็นที่ให้ ท่านทั้งหลายเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมีโอกาส ก็เข้าไปรับบริการได้ เพราะว่าทุกวันนี้ ผู้ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเขาเรียกว่าบุคคลผู้สูงอายุ มากเป็นประวัติการในประเทศไทยในปัจจุบัน เราทุกคน ผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านชีวิตมาถึงจุดนี้ กันสุดท้ายเนี่ยเป็นวัยชรา ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ดังนั้น ทางหน่วยของผู้อำนวยการโรงพยาบาล เราปรึกษากัน ก็อนุญาตให้ดำเนินการได้เมื่อปีที่แล้วหลังจากลงพระบาท แต่คณะสงฆ์ ไม่มีปัจจัย เพราะว่าการสร้างโรงพยาบาลต้องใช้ปัจจัยมาก เขาตั้งเอาไว้ 45 ล้าน เฉพาะโครงสร้างส่วนอาคารทั้งหมดจะสิ้นสมบูรณ์ ที่ผ่านมา เรามีงบได้แล้ว 35 ล้าน แต่เมื่อวานนี้เองขึ้นไปบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายแก่ เทพพรหมเทวดาทั้งหลาย ที่ลานศิวลี คณะคิวรถ ที่ให้บริการญาติโยมด่านหน้า ได้สะสม แล้วก็กองทุนมาตลอดเวลา ได้ มอบ ปัจจัยให้ หลวงปู่ ในการที่จะดำเนินการสร้างโรงพยาบาล 10 ล้านมยมโมทนาพร้อมกันสา สา สาธุนี่คือน้ำใจศรัทธาแรงของเราทั้งหลายถือว่าทุกคนต้องผ่านการเจ็บไข้ได้ป่วย โรงพยาบาลเท่าเป็นการต่ออายุต่อชีวิต ต่อความเป็นอยู่ของเรา ให้พ้นจากโรคร้ายที่จะมาเบียดเบียนทำหน้าที่กิจการงานทั้งปวงให้เกิดความสำเร็จของเราสืบต่อไป ดังนั้นวันนี้ก็ขอขอบใจในน้ำใจ ในแรงศรัทธาอันจริงใจของท่านทั้งหลาย ดังนั้นตอนนี้ก็จะได้ เปล่งวาจา กล่าวคำอีกวาระหนึ่งในสถานที่นี้คือ แผ่เมตตาอธิษฐานจิตในส่วนหนึ่งของ เรามาบุกเบิกใช้พื้นที่ ที่สิงราสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขาเคยอยู่อาศัย เพื่อไม่ให้มารบกวนความ มาสร้างบารมีของประชาชนทั้งหลาย เราขออนุญาตใช้พื้นที่ ให้เขา ไปอยู่อีกสถานที่หนึ่ง ตามอัธยาศัยสิ่งที่ปรากฏการสมัยยุคหลวงปู่มีนะโยม ที่เกิดขึ้นมหัศจรรย์ก็คือ มัน ช่วงวันศุกร์ เป็นวันที่ เราได้ปิดงานเปิดป่าแต่โยมขอร้อง ให้ต่อถึงเสาร์อาทิตย์ได้ไหม เราก็ยังไม่รู้อะไรมันเกิดขึ้นแล้วก็ตกลง ยอมให้ตามศรัทธาของญาติโยม แค่ วันเดียวแต่นั้นเนี่ยเป็นเหตุสัจจรรย์นะโยม แค่คืนเดียว คนที่ขึ้นลงเนี่ยตั้งแต่ศรีวลีไปเนี่ย เจ้าป่าเจ้าเขาเขา เดินทางกันเป็นแถวหมดเลย พาลูกจูงหลานเนี่ย เสือทั้งนั้นแหละตัวใหญ่ๆเรื่องจริงนะโยม นี่โยม ทั้งนั้นแหละก็งูเนี่ยออกเต็มไปหมดทุกทางเส้นทางขึ้นลงไม่ได้คนขับรถคิวเนี่ยต้องวิ่งหนีมาขึ้นนอนกันบนนี่ทั้งหมดเลยตั้งแต่วันนั้นแล้วยุติไม่ต่อเวลาแล้ว คือต้องตรงเวลาเขา อดอยากมานานแล้ว เขามาหากินถิ่นฐานเขาไม่ได้ นี่คือที่มาที่ไปเกิดความมหัศจรรย์นี่คือ สิ่งเหล่านี้มันปรากฏการณ์อยู่ตลอดเวลา และอีกในอย่างเฉพาะอย่างยิ่ง โยมที่มาวันนี้ หลังจาก บวงสรวงเสร็จแล้วตั้งแต่ วันนี้พรุ่งนี้ไปนี่ก็ขึ้นมา นมัสการบูชาได้ตลอดเวลาครบ60 วัน โยมที่มาอธิษฐานนี่นะทำไมที่นี่จึง ผิดกว่าที่อื่นเพราะ เป็นธรรมชาติจะส่วนใหญ่ เนี่ยเราจะเห็นอลังการทึ่งมากลูกบาศก์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีแห่งเดียวที่นี่แล้วก็มีรอยพระบาทใต้ตรงนี้เป็นถ้ำนะเป็นที่บำเพ็ญของฤาษีผู้บำเพ็ญตบะ นี่คือสถานที่นะมันไม่ใช่เรามาปรุงแต่งแต่อาคารนี้นะ สร้างมายุคของหลวงปู่ แต่ก็อัศจรรย์อีกเลยโยม อาคารขนาดนี้ โยมคิดว่า อิฐหินทรายเอามาอย่างไงเหล็กมาอย่างไง ถ้าไม่ใช่บารมีเนี่ย7 เดือน สำเร็จสมบูรณ์ทันเปิดงานด้วยเนี่ยโยม ใช้แค่7 เดือนอิฐหินทราย ใช้พนักงานก่อสร้างทั้งหมด200 คน ทำ24 ชั่วโมงนี่ช่างยังอยู่นี่ช่างออกแบบ <laughs> ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย นี่ความอัศจรรย์ คนก็มาไม่เคยมามาพบครั้งแรก โอ้ย ทำไมไม้เสาไม้เนี่ยมาจากไหน ต้นใหญ่ๆจังเลยประมาณนั้นพอจับเข้าไปว้ายไม่ใช่ <laughs> ศิลปะของช่าง เราทำให้เหมือนธรรมชาติ หลังคาก็สีเขียว ให้กลืนเหมือนธรรมชาติ พื้นที่เราก็ให้อาศัยธรรมชาติ ให้มันกลมกลืนไปตามนโยบายของข้างหลังเนี่ยของ อุทยานแห่งชาติพันธุ์พืชสัตว์ป่า นี่คือที่มาที่ไป ยุคหลวงปู่นั้นสร้าง เราอาศัยกองทุนที่ไหนโยมไม่มีงบประมาณของนั้น มีแต่แรงศรัทธาน้ำใจยิ่งใหญ่ของโยมนี่เอง จึงยกขึ้นมาให้โยมได้มาอยู่อาศัยพักนอนบำเพ็ญบารมีกันจนถึงส่วนปัจจุบัน นี่คือ ที่มาที่ไป แล้วก็ขยายส่วนต่างๆก็รองรับอีกมากมาย ก็ คิดว่า ตอนนี้นะมันเต็มแล้วด้วยและพร้อมแล้วด้วย คิดว่าต่อไปนะคงจะ ไม่ต้องขยับขยายต่อไปแล้วเพราะว่าเสียดายทรัพยากรธรรมชาติต้นไม้บางใบหญ้าทั้งหลายเนี่ยบางทีก็จะพอแค่นี้ ให้อยู่กับธรรมชาติใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้เรา หาสิ่งที่ทดแทนได้ยากต้องใช้เวลาต้นไม้หนึ่งต้นโค่นไปเนี่ยเราใช้เวลาเป็นสิบสิบปีแป๊บเดียวเราไปตัดไปบั่นทอนเนี่ยเกิดความเสียหาย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่เรามาใช้พื้นที่สถานที่นี้ ตรงนี้ มีสิ่งที่สำคัญก็คือสัจจะอธิษฐานความจริงใจ โยมมาแล้วกล่าวด้วยใจจริงอธิษฐานบารมีขอพรขอบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตสถานเนี่ย ได้ผลจริงๆนะไม่ธรรมดาอย่างคุณโยมที่รับเจ้าภาพ เนี่ย ปีที่แล้ว ปีนี้สำเร็จเลยเสียสละ ทำใบสี เครื่องบวงสรวงเครื่องสักการะบูชา ตั้งแต่ ลาน สันเขื่อน มีรูปหลวงปู่ อยู่ที่นั่นแล้วก็พ่อขุนตาลพญามือเหล็กพญามือไฟ แล้วก็ศิวลี สูงสุดรอยพุทธบาทนี่เพราะว่าผลที่เกิดจากมาอธิษฐานและเกิดความสำเร็จสมความตั้งใจ จึงได้ วันนี้จึงได้มาร่วมกิจกรรมเฉพาะท่านประธาน มูลนิธิมิราเคิลของ พระองค์เนี่ยติดตามมาตลอดจนถึงปัจจุบัน พาหมู่คณะ มาร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งหลายนี่คือน้ำใจ แล้วก็มีความผูกพันในสถานที่นี้ คือความรู้สึกลึกๆเกิดความสว่างไสว ไปเห็นการแผนพัฒนา แล้วก็นำเอาความเจริญไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนที่วิจิตรไปครั้งนี้งงเลยโอ้อลังการโบสถ์วิหาร โบราณอลังการที่สุด ใหญ่มากๆนี่เพราะ อยู่ตรงนี้เองจุดสำคัญบารมีที่ส่งไปให้แผ่รัศมีเพราะนั้นทุกคนที่มาเนี่ยคิดว่า ปีนี้ถึงว่าภาวะ ความเป็นอยู่เศรษฐกิจเราไม่สมบูรณ์นัก ขอให้โยมเนี่ยจงช่วยกันประคับประคองไปก่อนที่ พ่อพราหมณ์ปรารภให้โยมฟังนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา อดทนแล้วก็เสียสละ มันก็คงจะ มีโอกาสเปิดให้เรา อันนี้ก็ ทุกคนก็มีเจตนาอยู่แล้วตั้งความหวังอยู่แล้วขอให้ท่านมาในวันนี้อธิษฐานสิ่งหนึ่งประการใด โดยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ขอบารมีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ที่พรหมทั้งหลาย จะได้มาไว้ใจให้พรในท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนาม มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าในชีวิต สรรพกิจทั้งหลายที่บำเพ็ญอยู่ก็ให้ก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จสำเร็จผลตามความประสงค์แด่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนด้วยกัน ทุกทุก ชีวิตทุกๆภารกิจการงานทั้งหลายจงบังเกิดความสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสสมิงไพรปรึกษาเทวาเทวี อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิทุติยัมปิอิมัสสมิงไพรปรึกษาเทวาเทวี อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิตติยัมปิอิมัสสมิงไพรปรึกษาเทวาเทวีอิมัสสมิงอิมังเตมาสังวัสสังอุเป มิ
ก่อนที่
ท่านตั้งสัจจะกล่าวคำนมัสการรอยพระบาทพร้อมกันเนาะ ว่าตามนะ อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาระเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะ มามิหัง
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คารเวนะ
คารเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออภิวาทไหว้
ขออภิวาทไหว้
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ของพระพุทธองค์
ของพระพุทธองค์
ขอนอบน้อมจิตไหว้
ขอนอบน้อมจิตไหว้
ด้วยใจประสงค์
ด้วยใจประสงค์
ให้เกิดทันองค์
ให้เกิดทันองค์
พระศรีอริยเมตไตร
พระศรีอริยเมตไตร
ขอให้น้ำใจดี
ขอให้น้ำใจดี
เหมือนพระเตมีใบ
เหมือนพระเตมีไม้
ขอให้มั่งมี
ขอให้มั่งมี
เหมือนพระศรีสนชัย
เหมือนพระศรีสัญชัย
ขอให้ปัญญาไว
ขอให้ปัญญาไว
เหมือนพระพุทธโฆษาจารย์
เหมือนพระพุทธโฆษาจารย์
บุญที่ถวายธูปเทียนทอง
บุญที่ถวายธูปเทียนทอง
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ถึงมรรคผล
ถึงมรรคผล
นิพพาน
นิพพาน
ในปัจจุบัน
ในปัจจุบัน
ในกาลเบื้องหน้า
ในกาลเบื้องหน้า
ด้วยเถิ
ด้วย
ดสาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ สาธุ
สาธุ
อนุโม
อนุโมทามิ ก่อนที่จะได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้า ให้พรแก่ญาติโยมเป็นภาษาบาลี ขออนุญาตเป็นตัวแทนถวายจตุปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาญาติโยมนักบุญทุกคนทุกท่านได้พร้อมใจกัน เป็นเจ้าภาพขันครูบูชาครูเป็นเจ้าภาพดอกไม้ใบสีของไหว้เครื่องสังเวยนานา
ขอเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น อธิษฐานถวายจตุปัจจัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาโดยบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการนั้นเถิด นิพพานปัจจโยโหตุ
พี่น้องเตรียมตัว กรวดน้ำรับพร
เจริญพรรับพรพร้อมๆกันทุกท่านทุกรูปทุกนามที่มาบำเพ็ญบารมี สร้างบารมีในที่นี้ ยะถาวะริวะหาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกปปติอิชิตังวัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยถา มณิโชติระโสยถา ตันทุสัมปะโร เวนัสตุมา ววัตวันตรายโย เด คายุโกภวสัมเพียง วิวัจจันตุสัมปะโร เวนัสตุมา มวัตวันตราย สุขี เด คายุโก วิวันทันตุสัมปะโร เวนัสตุมาเตภวัตวัน โย สุขี เด ยุโกภวะอภิวา ทเนจังวุ บัญญายโนจัตตารโอ วาทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง พุทธาโภคาภัตตาวิตินาอาปทา โนอุปัตตินา ไม่ไหนหรือไม่ สีลวันโต ยะตัตโภกตัง ยัตตังโภคมิจจปันติโตครมารสังโสเมอโตอนุปโต กตังอนันุตาปิยังเอตังอนุตตรังมัจโจ อริยธรรมเมติโตวโรอิเทวนังปะสังสันติเปจะสักเคปโมสติ เต โสอาสลัตโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโร สุขิโตโหหิสหสาม หิยาติปิสาอัสลันสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร สุขิตาโหหิสหสามหิยาติปิเตอัสลัตตาสุขิตา อาพุทธศาสเนอโร สุขิตาโหทัสหสามหิยาติปิชยสิทธิตนังลาภัง ทิปาขยังสุขังพลัง ยุจวันโนจะโภคังมุตเตจยะสวาสตวัน จะอายุจะชีวสิทธิภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาพระธรรมานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตา พระสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อิมินาปุญญกัมเมนะ ข้าพระเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ อีกลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน อีกเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัน ขอให้ท่านรับกุศลผลนี้เทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พี่น้องอย่าเพิ่งลุกนะครับนั่งอยู่กับที่ก่อนเดี๋ยวเราส่งเทพพรหมเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ พี่น้องครับ ไม่ทราบว่าท่านสังเกตอะไรบ้างไหม ตั้งแต่เราเริ่มจุดเทียนชัยจนถึงตอนนี้ ท่านที่อยู่ด้านในอาจจะไม่เห็นแต่ผมเชื่อว่า ท่านที่นั่งอยู่ด้านนอก เห็น สัมผัสได้ รู้สึกได้ แต่จะไม่ชี้นำเพราะว่ากลัวข้างในเขาจะรู้ ปีหน้าเขาจะได้ออกมานั่งข้างนอกบ้าง นะครับ ปรากฏการณ์ และสิ่งมหัศจรรย์ ที่บังเกิดขึ้นในวันนี้ เกิดขึ้นด้วย พลังกาย พลังใจ พลังศรัทธาของอันบริสุทธิ์ของ ทุกท่านทุกคน ของกัลยาณมิตรคณะนักบุญทุกท่านทุกคน ขอทุกท่านจงเปล่งวาจาสาธุการ อนุโมทนาบุญของท่านในครั้งนี้ให้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการด้วยเทอญ สา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ เส สานิมังครานังสังเวยะ ทิพโอชาเทวาภิเษกอโรคยาปรมาราภายาจามะ ข้าพเจ้าขอน้อมถวาย ให้เทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดมีเมตตาปลุกเสก ให้กลายเป็นสัพพยาอาหารทิพย์ผลไม้ทิพย์